อ๋อครับผมก็เรารู้สึกว่าไม่ได้เจอแฟนๆเยอะๆแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วครับเพราะว่าด้วย
สองเดือนเนาะสองเดือนได้นะ
อืมใช่ครับเพราะว่าไปต่างประเทศมาแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานอีกแล้วก็เพิ่งติดโควิดไปด้วยครับก็วันนี้มางานก็สนุกมากๆเลยครับได้มาร้องเพลงที่เมกาบางนาครับ
ใช่ต้องขอบคุณทางเมกาบางนานะครับที่เชิญพวกเรามานะครับผมแล้วก็เจอพี่ไลออนด้วยพี่ไลออนด้วยนะครับผมก็ร้องเพลงเพราะมากมาฟังแบบจากครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจมาก
ใช่ครับร้องเพลง
แต่ตอนนี้หนูอยากร้องเพลงเลยนี่นี่มีไมค์หลายตัวเลยหนูร้องได้เลย
หยิบมาร้องสักอันหนึ่งได้ไหม
เนี่ยแฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมเลยขนาดไม่ได้ออกงานมาสักพักแล้ว
อะไรนะครับ
แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม
อ๋อ ก็
เหนียวแน่นกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียว
ดีใจที่ทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ครับ
ใช่ไม่ได้เจอทุกคนนานมากเหมือนกันคิดถึงทุกคนมากเหมือนวันนี้ก็ได้รับแรงแบบกำลังใจ passion ไปรอยยิ้มแลกรอยยิ้มให้กันไปแบบเหมือนแบบไม่ได้ออกงานมานานมากยังแอบรู้สึกแบบเกรงๆอยู่เลยเหมือนกัน
ใช่ครับ ทุกคนก็น่ารักเหมือนเดิมครับแต่ว่าผมผมก็แอบเกรงนิดหน่อยครับเพราะว่าห่างหายไปจากการแบบแบบแบบนี้นานพอสมควร
ใช่
เห็นว่าเขาดาวก็มีคอนเสิร์ตด้วย
โอ้ยไม่ถึงคอนเสิร์ต
เขาดาว
ก็ก็มีมีครับมีเขาดาวครับผมก็ไปดูกันว่า จะมีกิจกรรมอะไรร้องเพลงอะไรนะครับผมวันที่สามสิบเอ็ด
ครับ
ล่าสุดถึงโอวิน้องเลยเป็นไงคะที่ให้กำลังใจเขาตอนหลังมาเห็นเหมือนกัน
จะติดตามๆกันมาเลยครับ
ดีแล้วจะได้แบบว่าพักผ่อนอยู่ด้วยกัน ไม่ไม่ใช่อยู่ด้วยกันหมายถึงว่าพักผ่อนด้วยกันพักผ่อนด้วยกันนะครับผมก็
ใช่
อาการดีขึ้นแล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงครับผมก็เดี๋ยวจะรักษาตัวให้ดีที่สุดครับ
ใช่ครับช่วงนี้ก็ตอนแรกๆที่เพิ่งหายผมก็รู้สึกว่าเสียงเสียงก็ยังไม่ค่อยเหมือนเดิมครับแต่ว่าช่วงนี้รู้สึกว่าจะเริ่มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆแล้ว
แล้วดูแลกันและกันยังไงบ้างตอน
ดูแลกันแล้วกัน
เลย
ครั้งนี้แม่แม่แม่หนูดูแล <laughs> หนูดูแลอยู่แล้วแล้วก็มีครั้งหนึ่งที่ที่เฮียเล่าให้หนูฟังอะแต่รายการเขายังไม่น่าจะออนใช่ไหม
นี่ <laughs> ยังเก็บไว้ก่อน เอาครั้งนี้ก็ผมฝากฝากน้าครับฝากแม่ฝากน้าที่เป็นพยาบาลครับสั่งยาให้เฮีย
ใช่ใช่ แล้ว
มีอาการลองโควิดไหมคะแต่
อ๋อลองโควิดลองโควิด
ไม่รู้เหมือนกันก็น่าก็น่าจะมีกระทบบ้างก็เดี๋ยวไปของสำหรับซีเดี๋ยวไปตรวจอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงครับผม
ของผมน่าจะมีแค่เสียงแหละครับ
แต่มันเขาแบบเสียงร้องไหม
แรกๆก็กระทบครับรู้สึกกังวลแล้วก็เครียดนิดหน่อยด้วยครับแต่ว่าช่วงนี้มันเริ่มดีขึ้นแล้วครับก็รู้สึกเริ่มสบายใจขึ้น
ล่าสุด มาแข่งสักที
อ๋อ
เดี๋ยวบ้างกันแม่แต่ตอนที่เลย
ใช่ครับ ดีดีดีมากๆเลยครับก็ดีใจที่ทุกคนรอฟังเวอร์ชันจีนด้วยทั้งที่แบบเวอร์ชันไทยก็ปล่อยไปประมาณสองเดือนแล้วครับทุกคนก็ยังรอฟังเวอร์ชันจีนมาถึงตอนนี้นะครับแล้วก็คุณละครเรื่องคุณชายก็ใกล้จะจบแล้วด้วยเนื้อเรื่องก็เข้มข้นขึ้นมากๆเลยครับใครก็ฝากฝากละครคุณชายด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพลงรักแท้ด้วยครับทั้งสองเวอร์ชันเลย
วันนี้ได้ดูกระแสบ้างไหมจากแบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ยหลังปล่อย
ดูครับดูดูดูในทวิตเยอะมากๆเลยครับเลื่อนดูว่าเขา รู้สึกว่าเขาคิดความคิดเห็นของแต่ละคนเป็นยังไงครับ
แต่ก็ happy
happy ดีดีเกินคาดเดิมเลยครับ
ล่าสุดควงกันไปดินเนอร์เมื่อวานนี้
ใช่เมื่อวานนี้เลย
รอบสองปี
ครบตาหนูฮะ สี่ร้อยเค ครับผม สี่ร้อยเค
ใช่ครับเป็นวันเดทที่
แต่บังเอิญตรงตรงตรงพอดีที่ว่า
ตรงกับวันครบรอบสองปีที่รู้จักกันพอดีครับ
อ่า
มันเป็นแฟนเที่ยวคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ให้ประเทศมันคึกคักเป็นยังไงบ้างคะประเทศ
ชวนไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ขอนิดนึงค่ะ ไปดินเนอร์กันสองคนอ่ะเห็นว่าพี่เป็นสายเปย์เหรอคะ
อ๋อ ก็ใช่ครับ
อะไรนะ
<laughs> เพราะว่าผมเป็นผมเป็นสายเปย์เมื่อวานดินเนอร์
อ๋อหนูเปย์ฮะหนูเปย์
เพราะว่าตาถึงตาผมแล้วครับครั้งก่อนเฮียพาไปครับประมาณครึ่งปีที่แล้วแล้วก็ผ่านมาจนถึงตอนนี้ก็ที่ผ่านมาไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ได้ไปสักทีครับเมื่อวานก็มีเวลาแล้วแล้วก็ได้พาเฮียไปสักที ครับ
ใช่จริงๆต้องแบบขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่แบบว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็เล่นแท็กครบรอบสองปีด้วยครับผมก็ขอบคุณที่ทำโปรเจกต์ต่างๆแกลเลอรี่ต่างๆให้นะครับก็เข้าไปดูอยู่เสมอครับผมก็ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
สองปีแล้วมีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้างไหมคะเตรียมมีอะไรพิเศษให้แฟน
สองปีมีอะไรพิเศษให้แฟนๆ ก็จะเป็นไม่รู้สิเราก็เราก็เป็นเราครับผมก็จะเป็นตัวเองเป็นทำงานให้เต็มที่ตอบแทนแฟนคลับทุกคนนะครับผมเราก็อยู่แบบ happy มีความสุขอยู่กับดูมันดีอยู่กับหนูอะไรเงี้ยก็ feel feel
ครับความรักที่เรามีให้ก็ยังมีเยอะเหมือนเดิมเลยครับมีให้ทุกคนเยอะเหมือนเดิม
ใช่เพิ่มเติมคือแก้มอ้วง
อุ๊ยอาจจะมีแก้เป็นวันพิเศษก็ได้ครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย